หลังฉีกสัญญาออกจากค่าย Exact ที่แจ้งเกิดเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดหนุ่มฟลุคพัชระหรือฟลุคเดอะสตาร์ห้าก็เดินหน้าสานฝันสิ่งที่ตนอยากทำมากที่สุด นั่นก็คือการทำเพลงค่ะ แม้เพลงที่ทำเองอาจจะไม่ฮิตติดหูคนฟัง แต่ก็สุขใจที่ได้ทำค่ะ
เนี่ยเราทำอะไรที่มันมีความสุขแล้วเราชีวิตหนึ่งเราควรจะได้ทำใช่แล้วมันก็การที่ทำเพลงเองแต่งเพลงเองเนี่ยมัน โอเคมันมันมันอาจจะไม่ได้ดังหรือว่า success มากแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับการที่เราได้โตขึ้นได้ก้าวไปอีกเงี้ยครับผมแล้วแล้วก็ฟุกจริงเป็นคนเบื่อง่ายด้วยกับการที่แบบทำเรื่องเดิมๆเดิมๆอะไรเงี้ยแต่อย่างนี้มันก็ตื่นเต้นดีลุ้นดี
หนุ่มฟลุกยังฝากบอกแฟนๆด้วยนะคะว่าต้นปีหน้าจะได้ฟังซิงเกิลใหม่ที่ตนจรดปากกาแต่งเองอย่างแน่นอนค่ะ แถมยังถือโอกาสนี้แก้ข่าวที่แมงเมาส์ลือกันให้หึงว่านางเอกสาววิววรรณรสกับหวานใจของตน ถึงขั้นลงไม้ลงมือทะเลาะกันอย่างรุนแรง เพราะพิษรักแรงหึงที่แฟนสาวจับได้ว่าหนุ่มฟลุกแอบส่งข้อความหวานๆไปหาสาววิวค่ะ
ฟุกไม่มีเบอร์วิวนะครับฟุกกับวิวเนี่ยคุยกันครั้งสุดท้ายเนี่ย น่าจะเป็นปีกว่าๆแล้วครับก็คือตอนที่ฟุกยังอยู่ในสังกัดเดิมนะฮะเราก็เจอเคยเจอกันแค่ตามงานนะครับ แล้วก็งานแสดงเราก็ไม่เคยเจอกันเลยส่วนตัวฟุกอะฟุกฟุกมีความรู้สึกว่า ขำๆมากกว่าเพราะว่าเอ้ยงงทำไมทำไมถึงเป็นวิวทำไมถึงถึงไม่เป็นคนที่ที่ที่ใกล้ตัวกว่านี้หรือทุกทีฟุกจะมีข่าวแบบเกย์อย่างนี้หรือว่า
ถึงเจ้าตัวจะขำๆกับข่าวนี้นะคะ แต่ก็วอนแมงเมาส์อยากให้ช่วยเลิกเมาส์กันได้แล้วนะคะ เพราะเป็นห่วงความรู้สึกของแฟนสาวที่เครียดกับข่าวเมาส์ที่ไม่มีมูลเอามากๆค่ะ